ที่ว่ากันว่าก่อนหน้านี้จะให้คุณแพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแต่ก็มีการประเมินกันแล้วว่าหากคุณแพทองธารควบรัฐมนตรีกลาโหมจะมีผลดีผลเสียอย่างไรหากเมื่อชั่งน้ำหนักแล้วก็เป็นอันบทสรุปที่ว่าคุณแพทองธารไม่ควรควบนั่งรัฐมนตรีกลาโหมอันนำมาสู่การที่คุณแพทองธารประกาศชัดเจนว่าไม่ควบซึ่งการที่คุณแพทองธารจะมาควบนั้นเขาก็บอกเหตุผลหนึ่งมาว่าเพื่อรอบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมอีก3เดือนข้างหน้าหากถามว่าทำไมต้องรอถึง3เดือนเหตุผลก็คือบิ๊กแก้วยังติดล็อกพ้นจากสวไม่ครบ2ปีเต็มซึ่งจะครบ2ปีเต็มวันที่30กันยายนนี้เพราะบิ๊กแก้วเป็นสวโดยตำแหน่งจากบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญปี60ค่ะย้อนประวัติบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลนะคะเป็นเตรียมทหารรุ่น21นะคะซึ่งก็เป็นรุ่นติดกับเตรียมทหาร20ที่มีบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์อดีตผบ.ทบ.เป็นเตรียมทหารรุ่น20ที่ใกล้ชิดกับเตรียมทหารรุ่น21โดยบิ๊กแก้วเป็นหนึ่งในเพื่อนรักและน้องเลิฟของบิ๊กแดง